ปรับคณะรัฐมนตรี ผมไม่ไปเกี่ยวกับการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับ แต่เกี่ยวกับกรณี คุณสมบัติ ของท่าน รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค จากกรณีการที่มีสื่อมวลชน หลายสำนัก ลงข่าวไปเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมา กรณีของหุ้น ซึ่งเป็นแฟนของท่านเป็นภรรยาของท่านพีระพันธุ์ นะครับแล้วในกรณีของหุ้นตัวนั้น มีการยื่น หลังจากวัน ที่คุณพีระพันธุ์รับตำแหน่งไป1วัน วันที่ 3 กรกฎาคม 2567 ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับกรณีมีการยื่น กรณี ท่านพีระพันธุ์ มีการประกาศตำแหน่งรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม 2567 นี่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ วันที่ 4 ภรรยาของท่านพีระพันธุ์ก็ไป ยื่นหนังสือให้กับบริษัท ที่จะรับเป็นผู้ถือหุ้น แทน หลังจากนั้น ต้องเข้าใจประเด็นนี้ก่อนนะคือหนึ่งท่านอยู่ในตำแหน่งท่านได้รับตำแหน่งปั๊บ ภรรยาของท่าน ไปอีกวันหนึ่งภรรยาของท่านไปยื่น เพื่อจะให้บริษัท ถือหุ้นแทน
เข้าใจขั้น 187
ก็แสดงว่าในประเด็นนั้นท่านยื่นหลังจากที่เป็นรัฐมนตรีมาแล้วกรณีของแฟนของท่านประเด็นต่อมา หลังจากนั้นเมื่อวันที่ประมาณ 28 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมา บริษัทที่รับ ที่จะถือหุ้นแทนนั้นได้ส่งหนังสือกลับไปที่ภรรยาของท่าน พีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคแล้วเขา แจ้งไปในหนังสือว่า เขาไม่รับที่จะเป็นผู้ดำเนินการจัดการเกี่ยวกับผู้ถือหุ้นแทนได้เพราะบริษัทของท่าน ภรรยาของท่านพีระพันธุ์มีกฎอยู่ข้อหนึ่งห้ามโอนย้ายถ่ายเทไปให้กับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่เป็นบุคคลที่มี สืบ สายเลือดเดียวกัน นั่นก็คือพอวันที่ 28 พฤษภาคมยื่นมาแล้วในวงเล็บของหนังสือที่ยื่นมาก็ระบุชัดเจนว่าขอให้การที่ยื่นไปก่อนปี 66 และมาปี 67 นั้นถือว่า เปรียบเสมือนไม่ได้ยื่น ในการ เอาหุ้นไปให้กับบริษัทนั้นเป็นผู้บริหารจัดการเขาเท่ากับว่า
วนอยู่ที่เมีย
ภรรยาของท่านพีระพันธุ์ ถือหุ้นมาตั้งแต่ท่านพีระพันธุ์ก่อนที่จะรับตำแหน่งและหลังจากที่คุณพีระพันธุ์รับตำแหน่ง ก็หมายความว่าคุณพีระพันธุ์ กับภรรยาของท่านก็เป็นผู้ที่ถือหุ้นเกินกว่า 5% ถ้าผมจำไม่ผิดภรรยาของท่านพีระพันธุ์ถือหุ้นอยู่จำนวน 1,520,760 หุ้น ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ตกประมาณ 21.68% เพราะฉะนั้นประเด็นที่ 1 ประเด็นตรงนี้ก็คือว่าสถานการณ์ตรงนี้เมื่อ บริษัทที่รับถือหุ้น ที่คุณพีระพันธุ์และภรรยาไปจ้างเพื่อที่จะให้เขาถือหุ้นแทนนั้นเขาไม่สามารถรับได้ ประเด็นตรงนี้จึงเข้าสู่กระบวนการบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ มาตรา 78 นั่นก็คือการถือหุ้นหรือพรบหุ้นของ รัฐมนตรีและคู่สมรสรัฐมนตรีไม่สามารถถือได้เกิน 5% จึงเป็นที่มาของการที่จะต้องเรียนให้พระท่านนายกรัฐมนตรีได้รับทราบในประเด็นของการถือหุ้นของ คู่สมรสของท่านพีระพันธุ์ว่าเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดและในประเด็นนี้คุณพีระพันธุ์ก็จะนำไปสู่การสิ้นสภาพของรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีเฉพาะตัวหรือเฉพาะบุคคล ประเด็นที่ 2 กรณีคุณพีระพันธุ์ถือหุ้น อยู่ในบริษัทหนึ่ง ที่ประกอบด้วยคุณแม่ของท่านพีระพันธุ์ด้วยแต่คุณแม่ท่านเสียชีวิตมาแล้วตกประมาณ10 กว่าปี แต่การดำเนินกิจการในบริษัทนั้นก็ดำเนินกิจการมาเรื่อยมีการกู้ยืมมีเงินมีอะไรก็ตามมีการเดินสะพัด และตรงนั้นผู้ที่ เป็นผู้เซ็นและมีเป็นกรรมการอำนาจเซ็นก็มีอยู่คนเดียวคือท่านพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาค และเมื่อมีการทวงถามผมทำหนังสือและขอความกรุณาว่าให้ท่านพีระพันธุ์ช่วยกรุณาชี้แจงในประเด็นการถือหุ้นทั้งหมดรวมทั้งของภรรยาของท่านพีระพันธุ์ด้วย แต่ท่านไม่ชี้แจง ท่านไปชี้แจงเรื่องอื่นตลอดมา ผมจึงไปร้องอยู่หลายที่เพื่อให้ดำเนินการตรวจสอบในประเด็นนี้ผมกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเอกสารที่ผมได้มาเป็นเอกสารทางราชการ เป็นเอกสารของกรมธุรกิจการค้านะครับของกระทรวงพาณิชย์ เพราะฉะนั้น คุณพีระพันธุ์สามารถที่จะ ชี้แจงหรือดึงข้อมูลมาได้ผมกราบเรียนมาถึงพระท่านนายกฉบับนี้เป็นฉบับที่ 4ว่าช่วยตรวจสอบให้ผมหน่อย เพราะนายกสามารถสั่งการให้ตรวจสอบได้ว่าบริษัททั้ง 4-5 บริษัท รวมทั้งที่คุณพีระพันธุ์ถือหุ้นอยู่ประมาณ4 บริษัทและเป็นกรรมการบริหาร1บริษัทและรวมทั้งพยานด้วยตกประมาณ 5-6 บริษัท เมื่อไม่ได้รับคำชี้แจง จากนายกรัฐมนตรีไม่มีการตรวจสอบ ผมก็ไปยื่นที่องคมนตรีเหมือนที่ผ่านมา เพื่อที่จะให้ องคมนตรีโปรดพิจารณาวินิจฉัย ถ้าสมมุติเป็นไปตามมาตรา 10 ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามพระมหากษัตริย์ขอความคิดเห็น องคมนตรีก็สามารถที่จะเสนอความคิดเห็นนี้ได้ นี่คือที่ผ่านมาทั้งหมด และวันนี้ก็คือ2เรื่องที่ผมกราบเรียนไปแล้ว เรื่องที่1กรณีภรรยาของท่านถือหุ้นอยู่ เรื่องที่2ของคุณพีระพันธุ์เองที่ยังถือหุ้นอยู่ และเพิ่งมาแจ้ง ของคุณพีระพันธุ์นะครับ เพิ่งมาแจ้ง ย้ายไปให้กับบริษัท ที่ แกแจ้งแกเป็นผู้จ้างให้ถือหุ้น หลังจากที่ผมร้องไปแล้ว7วันหรือ8วัน และก็มีการย้าย วันนี้จึงมาร้องเพื่อพระท่านนายกรัฐมนตรีโปรดตรวจสอบพิจารณาและวินิจฉัย ไต่สวนข้อมูลจริงตรงนี้ ผมกราบเรียนอีกครั้งหนึ่งนะฮะท่านพีระพันธุ์จะได้ฟ้องผมได้ถูก ผมมาร้องเพื่อไต่สวนข้อมูลเหล่านี้ว่าที่เกิดขึ้นที่เรียงลำดับมานะจริงหรือไม่ภรรยาของท่านถูกบริษัทที่จะรับเพื่อ ถือหุ้นแทนนั้นเขาไม่รับและเพิ่งส่งมาวันที่ 28 พฤษภาคมที่ผ่านมาจริงหรือไม่ ประเด็นที่2คุณพีระพันธุ์ถือหุ้นและเป็นกรรมการบริหารอยู่ในหุ้นจำนวน1บริษัทนั้นจริงหรือไม่ เพราะทั้ง2บริษัทนี้จะนำไปสู่การสิ้นสภาพของท่านพีระพันธุ์ โดยอัตโนมัติตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและพรบว่าด้วยการถือหุ้นของ คณะรัฐมนตรีและ คู่สมรส วันนี้ผมมาร้องพระท่านนายกเพื่อโปรดพิจารณาวินิจฉัย และปลดท่านพีระพันธุ์ออกจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงพลังงาน เพราะการกระทำของท่านชัดเจนว่าผิดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้ และถ้าหากนะครับ นายกรัฐมนตรี ไม่ดำเนินการตามที่ผมกราบเรียน ภายในวันศุกร์นี้ ผมจะกราบถวายฎีกาขึ้นไป และจะเอาเหตุผลประกอบทั้งหมดนี้ ส่งไปยัง องคมนตรีเพื่อโปรดพิจารณาและวินิจฉัยในกรณีการขาดคุณสมบัติของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านพีระพันธุ์อีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพราะ การทำงาน ของ ไม่ว่ารัฐมนตรีคนหนึ่งคนใดก็ตาม ต้องเป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญเป็นไปตามกฎหมายและหลักนิติธรรมอย่างครบถ้วน เพราะฉะนั้นวันนี้จึงมา กราบทำหนังสือ2ฉบับนะครับกราบเรียนพระท่านนายกรัฐมนตรีเพื่อตรวจสอบและปลดท่านพีระพันธุ์ออกจากตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน และถ้าท่านยังเงียบอยู่ ผมจะสู่กระบวนการที่สองก็คือ กราบเรียนทำหนังสือถวายฎีกาและนำเอกสารเหล่านี้ เสนอขึ้นไปยังองคมนตรีเพื่อตรวจสอบและพิจารณาในประเด็นของการกระทำผิดและขัดต่อรัฐธรรมนูญดังที่ผมกราบเรียนมาทั้งหมดครับ
อาทิตย์ที่แล้วพี่ก็บอกว่าพี่จะไปยื่นองคมนตรีแล้ว
ยื่นไปแล้วครับเพราะฉะนั้นยื่น วันนั้นผมยื่นผมเข้าใจว่าจะมีการปรับครม.จะมีการปรับต้องเข้าใจนะครับคือขณะนี้ส่วนหนึ่งคือปรับครม.ที่ปรับก็ปรับไป แต่อีกส่วนหนึ่งที่เป็นรัฐมนตรีคนเดิมๆถ้าเมื่อไหร่ก็ตามท่านพีระพันธ์ คุณขิงหรือใครก็ตามที่ไม่ปรับเขาก็อยู่เหมือนเดิม ไม่ต้องทูลเกล้า แต่กรณีของบุคคลที่มีการปรับก็ต้องทูลเกล้าแต่กรณีของคุณพีระพันธ์ไม่ต้องทูลเกล้าถ้าอยู่ตำแหน่งเดิม
ที่เสนอให้ปลด
แต่เสนอก็คือเมื่อท่านทำกระทำการที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ขัดต่อกฎหมายขัดต่อนิติธรรมก็ต้องเสนอให้พระท่านนายกรัฐมนตรีปลดตามเอกสารที่ผมส่งไป
ครับ
ของคู่สมรสของท่านและของท่านเอง
ครับ
มันไม่มีอะไรยากเลยท่านไปดูได้เลยของคู่สมรสของท่านมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
เข้าใจ
นะครับ
จริงๆก็เคยยื่นแบบนี้มาแล้วแต่ว่าท่านนายกเองก็ยังนิ่งเหมือนเดิม
ตอน ฉบับนี้ฉบับที่4นายกเองนิ่งตลอดแต่วันนี้ผมได้เอกสารเพิ่มในกรณีของบริษัทที่
บริษัทส่งกลับมา
รับจ้างถือหุ้นให้กับคุณพีระพันธ์และครอบครัวเขาตีหนังสือกลับมา
ก็มี
ตีหนังสือกลับมาเลยเขาบอกว่าไม่รับไม่ได้เพราะ บริษัทของภรรยาของท่านพีระพันธ์เขามีกฎอยู่ข้อหนึ่งห้ามบุคคลภายนอกเข้ามาถือหุ้น เขาจึงตีกลับมาหมดเลย
ขอดู ขอดูข้อกฎหมายใหม่
เข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้ว
ตัวเอกสารที่เขาส่งมา
อันนี้คือหนังสือ
ขอดูเอกสารตัวที่เขาส่งมาเรื่องสืบสันดานนะพี่
ขอดูเอกสารไอ้ข้อสองอันน่ะ
เอกสา
เรื่องสืบสันดานนะแค่นั้นแหละ
รอยู่ข้างใน
นี่ขอพี่มีข้อกฎหมายไหมไอ้สองอันน่ะว่าถือหุ้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยมี
โอเค
จะได้เขียนไม่ผิด
ที่พี่บอกว่า 26.69% อ่ะเอ๊ะ
ชื่อบริษัทอะไรอะไรเงี้ยพี่มีไหม
บริษัทที่
ขอถ่าย
ถือหุ้นแทนนะครับบริษัท MFC มหาชนจำกัด
ถ่ายได้ไหม
ถ่ายได้ไหมคะ
อันนี้ถือหุ้นแทนอันนี้เป็นการเขียนของผมนะครับ
ไม่เป็นไรผมถ่ายเพื่อไปเขียนให้ถูกเอาไป
เดี๋ยวเราจะเขียนถูก
ได้ครับได้ครับ
อ้างอิง
ไอ้ต้อยถ่ายมาหน่อยเลย เขาขอคำหน่อยได้ปะ
ที่จริงเอกสารนู้นเดี๋ยวผมให้ถ่ายตรงนู้นก็ได้ชัดเจนกว่า
อ่ะ
MSC ใช่ไหมพี่ S สิงคโปร์หรือว่ายังไง
เดี๋ยวผิดไงไม่
MFC
F อ๋อ F
MFC
F ฝรั่งเศสโอเค
MFC
C มหาชน
จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นผู้ที่ จ้างรับถือหุ้น ให้กับคุณพีระพันธ์ครอบครัวและสามีของและภรรยาของท่านพีระพันธ์ครับ
บริษัทรับจ้างถือหุ้นแทนรัฐมนตรี โอเค
และก็ MFC นี่แหละ ที่ส่งเอกสารมาให้ภรรยาของท่านพีระพันธุ์ว่าไม่สามารถรับถือหุ้นให้ได้
โอนได้เพราะมันมีข้อเรื่องสืบสันดาน
เพราะมีข้อบังคับของ
ตามนี้ใช่ไหม ตามนี้แหละพี่
ใช่ครับของ
อ่า
มีข้อบังคับของ บริษัท ภรรยาของท่านพีระพันธุ์ ห้ามโอนหุ้นหรืออะไรก็ตามไปให้กับบุคคลที่ไม่ได้สืบสันดาน
ที่ไม่ใช่สายด้วย โอเคครับโอเคครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่แกยื่นไปตั้งแต่ปี
ครับอินเสิร์ต
66 และหลังจากท่านพีระพันธุ์รับตำแหน่งวันที่3วันที่4ก็ไปยื่นก็คือเป็นโมฆะทั้งหมดเมื่อโมฆะทั้งหมดก็ไปสู่กระบวนการที่คุณพีระพันธุ์
ภายในวันที่นี้วันที่4
ต้องพ้นจากตำแหน่งเฉพาะตัว
วันนี้วันที่4วันนี้จะได้เอกสารด้วย
ไอ้แล้วไอ้หุ้นของพีระพันธุ์ในข้อสองพี่มันไอ้หุ้นอะไร มีไหม
ระพีโสภา
รับปีโสภาหุ้นรับปีโสภา
ใช่ ถ้าในเอกสารตรงนั้นผมจะมีไว้หมด
เอาไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมดูข่าวเก่า
มีเอกสารการแต่งตั้ง
อ่า
รัฐมนตรี มีวันประกาศแล้วก็มีเอกสารที่ทาง MFC
ครับ ได้
ส่งมาทั้งหมด
โอเคพี่ประเด็นอยู่ที่พี่จะยื่นนั่นแหละฎีกา
ยื่นฎีกาน่าจะเป็นวันศุกร์นะครับก็เป็นเอกสารตัวเดียวกัน เจ็บเท้า
เคลื่อนไหว ให้นายกรัฐมนตรีพิจารณา
ครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ยื่นเลย
ไม่รู้ก็มาแล้วเดี๋ยวให้เขามา
ทำให้ต่อคุณสมบัติของนายพีระพันธุ์ที่จะดำรงตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี กรณีที่ นายกรัฐมนตรีได้ดึงตัวรัฐมนตรีลงมาเพื่อพิจารณาอีกครั้งหนึ่งตนเองนะคะจึงมีความตั้งใจเพื่อให้ท่านนะคะได้ตรวจสอบ ด้านนายก กรณีการถือหุ้นของสนธิญาและการถือหุ้นของนายพีระพันธุ์ไม่ชัดเจนและเด็ดขาดเพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องต่อประเทศไทยสูงสุด เพื่อไม่ให้ละลายเรื่องยึดครองและจำนองวางแผนที่เกิดขึ้น ที่ ตนเองนะคะจึงได้เรียกร้องนะคะให้ ขออภัยค่ะผู้ชมเดี๋ยวเรา
คุณพีระพันธุ์เองก็บอกเลยนะคะว่าหลังจากที่นายกรัฐมนตรีมีการปรับครม.ซึ่งคุณ
ตนเองนะคะจึงได้เรียกร้องนะคะ ให้นายกรัฐมนตรีนะคะ
ทางคุณสนธิญาเนี่ยไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับการปรับครม.นะคะแต่มัน
พิจารณา และตรวจสอบอย่างเข้ม
เหตุที่มาร้อง
ส่วน มันเกี่ยวข้องกับกรณีคุณสมบัติของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็คือคุณพีระพันธุ์สาลีรัฐวิภาคค่ะจากกรณีการที่ก่อนหน้านี้มีสื่อหลายสำนักนะคะที่ประมาณ
ในกรณีดังกล่าว ว่าจริงหรือไม่อย่างไรค่ะหากเป็นจริงก็ขอให้ระงับยับยั้งทันทีเพื่อการเปลี่ยนแปลงนายก
2-3 วันที่ผ่านมาค่ะมีการ
ค่ะ ทั้งนี้นะคะผู้ชมทางด้านนายสนธิก็ยังย้ำ
ลงข่าวถึงกรณีของหุ้นซึ่งเป็นฝั่งของ
สนธิญายังย้ำอีกว่านะคะ
ภรรยาคุณพีระพันธุ์นะคะแล้วก็ในกรณี
หาก นายกรัฐมนตรี ไม่ยอม ที่ นะคะ ภายในวันศุกร์นี้นะคะ ก็ ประกอบทั้งหมดที่ส่งมายังองค์นายกกระทรวงพลังงานเพื่อให้พิจารณาและวินิจฉัยการถือของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานหรือว่านายพีระพันธุ์อีกครั้งหนึ่งนะคะนี่ก็จะเป็นในส่วนของ เรื่อง ที่นายสนธิญาเนี่ยมาร้องในวันนี้นะคะ ก็อย่างไรก็ตามค่ะทางดิฉันก็ขอยุติสัญญาณลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะหากมีอะไรคืบหน้าเราจะขึ้นไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งค่ะสำหรับขณะนี้สวัสดีค่ะ